หินปูนคืออะไรใครรู้บ้าง หินปูนเป็นหินในกลุ่มหินตะกอนนะคะ มีชื่อวิทยาที่เอ่อชื่อวิทยาศาสตร์ ที่รู้จักกันในหมู่นักธรณีว่า แร่แคลไซต์นั่นเอง นี่นะคะ เป็นหินตะกอนคาร์บอเนตนะคะ เกิดจากการทับถมของตะกอนคาร์บอเนตในท้องทะเลค่ะ แล้วก็มีสารอนินทรีย์นะคะ แล้วก็ซากสิ่งมีชีวิตเช่น พวกปะการัง แล้วก็กระดองของสัตว์ทะเล ซึ่งทับถมกันภายใต้ความกดดัน แล้วก็ตกผลึกใหม่ ตกผลึกนะคะ ใหม่เป็นแร่แคลไซต์นะคะ แล้วก็มาทำปฏิกิริยากับกรด เนื้อแน่นละเอียดทึบมีสีออกขาวเทาชมพูแบบนี้เลยนะคะ หรือบางที่ก็เป็นสีดำนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีซากดึกดำบรรพ์เช่น พวกซากหอยปะการัง ภูเขาหินปูน แล้วก็มักจะมียอดแหลมนะคะ เป็นหน้าผา แล้วก็เป็นหินที่ละลายน้ำได้ดีด้วยนะคะ นี่สวยงามเลย